ที่ช่อง7ค่ะเชิญหมายเลข9 2 2 2ที่ช่อง 6 ค่ะเชิญหมายเลข
คนเยอะมากที่โรงพยาบาลสิรินธร
5 0 7 1ที่ช่อง5ค่ะ เชิญหมายเลข5 0 7 1ที่ช่อง5ค่ะเชิญหมายเลข9 2 2 3ที่ช่อง9ค่ะ
ใบนัด
เชิญหมายเลข8 0 3 4ที่ช่อง8ค่ะ เชิญหมายเลข8 0 3 4ที่ช่อง8ค่ะ เชิญหมายเลข8 0 3 5ที่ช่อง
ทำไมคนมันเยอะแบบนี้
8ค่ะ
โรงพยาบาลสิรินธร
เชิญหมายเลข8 0 3 5ที่ช่อง8ค่ะ
คิวโคตรยาว
เชิญหมายเลข2 0 5 0ที่ช่อง3ค่ะเชิญหมายเลข8 0 3 5ที่ช่อง8ค่ะเชิญหมายเลข9 2 2 4ที่ช่อง10ค่ะเชิญหมายเลข7 0 2 3ที่ช่อง7ค่ะ เชิญหมายเลข3 0 5 1ที่ช่อง 3ค่ะ
บริการ คิวเท่าไหร่อะ
เชิญหมายเลข2 0 7 1ที่ช่อง2ค่ะ เชิญหมายเลข5 0
คนโคตรเยอะ
ที่ช่อง
ตอนเช้า มารอใบนัดคน รอคิวเยอะมากนะครับ
เชิญหมายเลข
โรงพยาบาลสิรินธรนะครับ
0 7 2ที่ช่อง5ค่ะเชิญหมายเลข8 0
มีแต่คนแก่ทั้งนั้นนะ
ที่ช่อง8ค่ะเชิญหมายเลข8 0 9ที่ช่อง7
มารอคิวใบนัดอยู่
9 2 2 4ที่ช่อง7ค่ะ
คิวใบนัด เยอะมาก
คิวหมายเลข90225ที่ช่อง
นี่ครับ น้ำกินของโรงพยาบาลนะครับ
คิวหมายเลข922ที่ช่อง 6ค่ะคิวหมายเลข405
น้ำกินของโรงพยาบาลแบบนี้ทำมาจากเรือนจำแน่นอน
คิวหมายเลข922 7ที่ช่อง4ค่ะ
คอยน้ำกิน
คิวหมายเลข 922
โรงพยาบาลทำมาจาก เรือนจำแน่นอน
7ที่ช่อง8ค่ะ คิวหมายเลข305 2ที่ช่อง2ค่ะ คิวหมายเลข 305 2ที่ช่อง2ค่ะคิวหมายเลข922
ไปวัดความดัน
2ที่ช่อง
มีไวไฟฟรีด้วย
คิวหมายเลข305 2ที่ช่อง
ครับ
2
บรรยากาศตอนเช้าโรงพยาบาล
คิวหมายเลข 507 4ที่ช่อง5ค่ะ คิวหมายเลข 305 2ที่ช่อง3ค่ะ
คนรอคิวเยอะมากนะครับ
คิวหมายเลข607 0ที่ช่อง7
โรงพยาบาลนี้ผมเคยมานะครับ ตอนล้มรถนะครับ
คิวหมายเลข507 5ที่ช่อง5ค่ะ
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าของโรงพยาบาล
คิวหมายเลข505 ที่ช่อง5ค่ะ
มีแต่วัยรุ่น รอ โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ
คิวหมายเลข602 4ที่ช่อง6ค่ะ
บรรยากาศตอนเช้าของโรงพยาบาล
คิวหมายเลข405 2ที่ช่อง
คนเยอะมาก
4ค่ะ
โรงพยาบาล
คิวหมายเลข 207 2ที่ช่อง3ค่ะ
สิทธิ สิรินธรนะครับ ตรงนี้เป็นฝ่ายการเงินนะครับ
คิวหมายเลข9 2 2 9 ที่ช่อง1ค่ะเชิญหมายเลข
คนรอคิวเยอะมากนะครับ
2 0 7 2 ที่ช่อง2ค่ะ เชิญหมายเลข9 2 3 0 ที่ช่อง เชิญหมายเลข9 2 3 0 ที่ช่อง7ค่ะเชิญหมายเลข4 0 5 4ที่ช่อง 4ค่ะเชิญหมายเลข9
คนเยอะมากนะครับ มีแต่คนแก่ทั้งนั้นนะครับ
2 3 1 ที่ช่อง
โรงพยาบาลสิรินธรมีแต่คนแก่ๆทั้งนั้นนะครับ
5 เชิญหมายเลข2 0 5 4ที่ช่อง2ค่ะเชิญหมายเลข4 0 5 4ที่ช่อง4ค่ะ หมายเลข5 0 7 6ที่ช่อง5ค่ะเชิญหมายเลข9 2 3 2ที่ช่อง3
บรรยากาศตอนเช้า
เชิญหมายเลข 4 0 5 5ที่ช่อง4ค่ะเชิญหมายเลข 5 0 6
ของโรงพยาบาล วุ่นวายสับสนไปหมดครับ
ขอเชิญหมายเลข
7 ช่อง5
A120 ที่ห้องตรวจหมายเลข1
เชิญหมายเลข 9
ขอเชิญหมายเลข A120 ที่ห้องตรวจหมายเลข1
วัดแรงดันนะครับ
เชิญหมายเลข9 2
ตัวนี้เป็นตัววัดแรงดันนะ
เชิญหมายเลข9 2 3 0
ขอเชิญหมายเลข
1
A155 ตรวจหมายเลข5
เชิญหมายเลข
วัดแรงดัน
ที่ช่อง4ค่ะเชิญหมายเลข9 2 3 4ที่ช่อง
ของโรงพยาบาล
เชิญหมายเลข4 0 5 6ที่ช่อง
สิรินธรนะครับ
4 เชิญหมายเลข9 2 3 5ที่ช่อง5เชิญหมายเลข
ที่เครื่องนี้ดีกว่าเนี่ย
0 2
อ๋อเครื่องแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ
เชิญหมายเลข5 0 6 9ที่ช่อง5ค่ะเชิญหมายเลข9
เครื่องวัดแรงดันนะครับ
2 3 6ที่ช่อง2เชิญหมายเลข
มีอะไรบ้างอะดงทางไหน
4
มีอะไรบ้าง
หมายเลข
<laughs>
A247
อ๋อ
ที่ห้องตรวจหมายเลข E08 2
ขั้นแรกวัดความสูงก่อน นี่คือ ถอดรองเท้า ชั่งน้ำหนักความสูงเลย
0 5 6 4
นี่เครื่องอะไร สแกนบาร์โค้ด อันนี้เครื่องวัดแรงดันโลหิตนะ
หมายเลข 6 0 1 1
วัดแรงดันแล้วมันจะมีใบปริ้น ขึ้นมา
4
เพราะว่าเสร็จมันจะมีใบ สลิปขึ้นมา
หมายเลข
B 0 8 2 B 0 9 5
5
ขอเชิญหมายเลข B 0 9 8 B 0 9 9 B 1 0 3
บริจาคมือ ชื่อคนบริจาค เครื่องวัดแรงดัน โลหิต นะครับเครื่อง จะขึ้นใบนี้ขึ้นมาแล้ว
หมายเลข 2 0 7 2
เยอะมากเลย
ขอเชิญหมายเลข B013 ที่ห้องหมายเลข
แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ
15